ใครบอกว่าโคราชเป็นเมืองที่ร้อน ผมจะบอกเลยครับว่าความเข้าใจของคุณเนี่ย คุณเข้าใจถูกแล้วครับ อ่ะโอเค แต่เรามาดับร้อนที่เครื่องนี้กัน เพราะพัดลมมันเยอะจริงๆครับ 27,770 บาทครับ เป็น i5 Gen 12 ครับ 12 400F นะ 6 core 12 thread Turbo 4.4 ครับ RAM Viper Gaming 16 GB DDR4 bus 3200 เป็น RGB ก็คือใส่8 GB 2 แถวนั่นเอง M.2 NVMe ครับ 256 GB ครับ การ์ดจอครับมาพร้อมกับ RTX 2060 พัด12 จิกนั่นเองเป็นตัว ASUS นะครับ เป็นตัว 2 พัดลมนะครับผม ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม ใส่อยู่ด้านบนจากซึนามิครับ แล้วก็ power supply ครับ Xigmatek 600 วัตต์ เคสตัวนี้เป็นของ Tsunami Vision 1262 เป็นตัว V2 นั่นเองนะครับ รีโมทเปลี่ยนไฟปิดไฟได้มีให้หมดที่เครื่องนี้นะ แล้วก็ตัวเมมบอร์ดเป็น H610M ตามนี้เลยนะครับ ทุกอย่างในเครื่องเนี่ยเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีนะ ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ 2 ประกันศูนย์เหลือโคตรเยอะครับ ประมาณ 2.5 ปีน่าจะได้ จบไปในเครื่องนี้ 27,770 แล้วได้สเปคตามนี้เลยผมมองว่าคุ้มนะ แรงด้วยเครื่องนี้นะครับ RTX 2060 พัดมันเป็นตัว 12 จิกจับคู่กับ i5 Gen 12 6 core 12 thread บอกเลยว่าเหลือๆที่เครื่องนี้นะครับ จบเจ้าทุกเกมที่เครื่องนี้ 27770 ที่ BossPC ครับผม